วันนี้แดดดีด้วย
แดดดีมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่แล้วมาไม่ทัน
เอาวันนี้เลยเลื่อนรอรอให้รอให้
<laughs> วันนี้โชคดีที่เลื่อนที่เลื่อนครับ
เลื่อนให้รอให้
ตื่นเช้ามาอุ้ยมีเลื่อนเลยทัน
ช่วงนี้หลายคนจะมีปัญหาจากยูโรหน่อยครับ
อ๋อครับครับครับใช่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 
นอนกันดึกดึก อุ้ยน่ามั่นใจมากเลย
เออ
น้องอะไรครับ
น้องอันนาครับ
อันนาเหรอฮะ
ใช่อันนา
โอ้ชื่อน่ารักจัง ชื่อเล่นหรือชื่อจริงฮะอันนา
ชื่อชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นนะฮะ
ใช่ใช่
เป็นหนึ่งชื่อจริงได้เลยเนี่ย
ครับชื่อจริงชื่อไอวาลิน
ว้าว วาลินนี่ก็วาลินเนี่ย วาลี
วาลีวาลี โอ้ยทำไมน้อง
นี่เขานัก
ทำไม
นี่เขาเป็นปลาโลมาน้อยนะเนี่ย
ทำไมดูน้องเครียดแต่เช้าเลย
ดูเขาทำหน้าดิ เขาทำหน้าเข้มดูดี
จำน้องได้ไหมเราเคยเจอกันแล้วจำได้ไหม
เจอกันที่ไหนคะสระน้ำเหรออ๋อแถวนี้
สมาคมเด็ก
สมาคมเด็กน้อย
นี่นี่ก็เริ่มเครียดละนี่ก็เริ่มเครียดละ
ดูเขาดิดูเขาดิเขาทำหน้าดิดูเขาทำหน้าดิมั่นใจมาก